เสียงของ หน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของจังหวัดอุทัยธานีครับโดยทีมงานของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มอบหมายให้ทางสถานีพัฒนาที่ดินธานีนะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำรอกนะครับเพื่อมาประชาสัมพันธ์ร่วมรณรงค์นะครับ ให้พี่น้องนะครับไปฉีดวัคซีนกันนะครับฉีดวัคซีนกันเลยครับ มันเป็นอาวุธสุดท้ายที่จะสู้กับมันครับเหมือนปรมาณูตอร์ปิโดตัวนี้เราต้องฆ่ามันให้ตายนะครับแค่ใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างอย่างเดียวไม่พอครับตอนนี้ห่างมากไปแล้วครับพวกเราห่างกันมากไปแล้ว ห่างมันจะไปไหนไม่ได้นะครับพี่น้องเราต้องฆ่ามันซะก่อนแล้วเราจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะครับอยู่ทุกคนไม่ปกตินะครับบอกให้เราอยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านจนเราไปไหนไม่ได้แล้วครับตอนนี้นะครับพี่น้องทุกคนอยู่ในบ้านก็ไม่กล้าออกมาใช่ไหมครับพอไปต้องกลัวครับทีมนี้ปลอดภัยครับพี่น้อง ไม่ต้องกลัว ครับ ร่วมกันนะครับร่วมกันนะครับไปลงชื่อหาช่องทางฉีดวัคซีนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งโรคระบาดตัวนี้นะครับมันรุนแรงนะครับมันรุนแรงถ้าใครติดแล้วนะครับ เมื่อหายแล้วก็ไม่ค่อยปกติแล้วนะครับในร่างกายนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตสูงมากตอนนี้นะครับ นะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ต้องกลัวนะครับวัคซีนก็มีตัวที่ปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ เพื่อจะได้ไปฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับร่างกายเราก็จะต่อสู้กับมันได้ครับโรคนี้ก็จะจิ๊บจิ๊บหายไปในทันทีนะครับพี่น้องครับเราต้องประกาศสงครามนะครับสงครามนี้เราต้องชนะเราแพ้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราแพ้เราจะไม่เหลือใครเลยนะพี่น้อง ครับร่วมกันครับร่วมกันบอกกันจะต่อไป
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน